สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูนกนะคะ วันนี้เรามาเรียนเนื้อหาเรื่องการเปิดปิดคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้อง การเปิดปิดคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับคอมพิวเตอร์ได้ ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้ขั้นตอนการเปิดปิดคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามารู้จักสัญลักษณ์ปุ่มกดเปิดปิดคอมพิวเตอร์กันดีกว่าค่ะ ปุ่มกดเปิดปิดคอมพิวเตอร์หรือปุ่ม power มีสัญลักษณ์เป็นรูปวงกลม มีขีดตรงกลาง ดังในรูปนะคะ ถ้านักเรียนจำกันได้แล้ว เราก็ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
การเปิดคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ 1. ให้นักเรียนสำรวจปลั๊กไฟ ถ้ายังไม่ได้เสียบ ควรให้ผู้ปกครองช่วยเสียบปลั๊กไฟให้ 2. กดปุ่มเปิดที่เครื่อง CPU 3. กดปุ่มเปิดที่จอภาพ และรอสักพัก จอภาพจะแสดงผลออกมา นักเรียนสังเกตปุ่ม power ที่เครื่อง CPU และเครื่องจอภาพนะคะ การเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 1. ให้นักเรียนสำรวจปลั๊กไฟ ถ้ายังไม่ได้เสียบ ควรให้ผู้ปกครองช่วยเสียบปลั๊กไฟให้ 2. กดปุ่มเปิดที่เครื่องโน้ตบุ๊ก ดูสัญลักษณ์ปุ่ม power นะคะ และรอสักพัก จอภาพจะแสดงผลออกมาค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ เรามารู้จักสัญลักษณ์นี้ก่อนนะคะ สัญลักษณ์นี้เรียกว่าปุ่ม Windows เป็นปุ่มที่ใช้เรียก Start เมนูขึ้นมาค่ะ นักเรียนสังเกตสัญลักษณ์ดีๆนะคะ จะมีรูปสี่เหลี่ยมเรียงกันแบบในรูปนี้เลยค่ะ เมื่อเรารู้จักสัญลักษณ์ Windows แล้ว เราก็ไปเริ่มเรียนการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์กันเลยค่ะ
การปิดคอมพิวเตอร์มี 7 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. สำรวจโปรแกรมที่กำลังใช้งานอยู่ตรงแถบ taskbar ด้านล่าง 2. คลิกสัญลักษณ์ Windows ตรงมุมซ้ายล่าง 3. คลิกสัญลักษณ์ Power 4. คลิกเมนู Shutdown 5. รอให้ CPU ประมวลผลเสร็จ 6. กดปุ่ม Power ที่จอภาพ 7. ถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้แต่ละขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 สำรวจโปรแกรมที่ใช้งานอยู่ ให้นักเรียนสำรวจโปรแกรมที่กำลังใช้งานอยู่ทั้งหมด ตรงแถบ taskbar ด้านล่างว่าปิดหมดหรือยัง ดังในรูปนะคะ ถ้ายังให้นักเรียนกดปิดของโปรแกรมนั้นๆ ที่รูปกากบาทมุมขวาบนให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 คลิกสัญลักษณ์ Windows ให้นักเรียนคลิก 1 ครั้งที่สัญลักษณ์ Windows ตรงแถบ taskbar มุมล่างซ้าย ดังในรูปนะคะ ขั้นตอนที่ 3 คลิกสัญลักษณ์ Power ให้นักเรียนคลิก 1 ครั้งที่สัญลักษณ์ Power ดังตัวอย่างในรูปค่ะ ขั้นตอนที่ 4 คลิกคำว่า Shutdown ให้นักเรียนคลิก 1 ครั้งที่เมนู Shutdown เพื่อทำการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ดังในรูปค่ะ ขั้นตอนที่ 5 รอเครื่อง CPU ประมวลผล ให้นักเรียนรอเครื่อง CPU ประมวลผลให้เสร็จ จอภาพจะดับและเครื่อง CPU จะตัดไฟทันทีค่ะ ขั้นตอนที่ 6 กดปุ่ม Power เพื่อปิดจอภาพ ให้นักเรียนกดปุ่ม Power ที่จอภาพเพื่อปิดจอภาพดังในรูปนะคะ เฉพาะคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเท่านั้น ส่วนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไม่ต้องกดปิดจอภาพอีกค่ะ ขั้นตอนที่ 7 ถอดปลั๊กไฟ เมื่อนักเรียนปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว ควรให้ผู้ปกครองถอดปลั๊กไฟให้นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายค่ะ
สุดท้ายนี้คุณครูนกก็ขอให้นักเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนการเปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างถูกต้องนะคะ แล้วพบกันใหม่เนื้อหาต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
หากบทเรียน Online ชิ้นนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ